พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
คนมีธรรมะเขาจะเกรงอกเกรงใจกัน และก็มีธรรมะสามีมีธรรมะจะให้เกียรติภรรยามาก ภรรยามีธรรมะจะให้เกียรติสามีอย่างสูงนี่ตัวนี้คือธรรมะ ไม่ใช่แสวงหาบุญ แล้วก็สามีภรรยาต่างคนต่างให้เกียรติกันแล้ว ทุกคนก็ให้อภัยกันได้สามีพลาดภรรยาก็ให้อภัยสามีได้ ภรรยาพลาดพลั้งไปบ้างบางประการสามีก็ให้อภัยได้ สอนอย่างนี้คือธรรมะ ไม่ใช่ลูกแล้วไปสังฆทานที่โน่นหนูไปโน่นเลยนะหนูนาสตางไปทำบุญป่าจู่ๆแต่ก็สร้างตัวไม่ได้พึ่งตัวเองไม่ได้ นี่คือไม่มีธรรมะโดยธรรมชาติ ขอฝากญาติโยมไปคิดพระเทศทีวีไปสวรรค์หมดมากรรมฐานนะ ปลงให้ตกโยมผู้หญิงปลงให้ตกผัวจะไปไงปลงให้ตกลูกจะไปไงปลงให้ตกสอนอยู่อย่างนี้ แล้วมีเงินทำบุญโยมทำบุญสร้างวัดกันให้สร้างโบสถ์สร้างศาลาแต่ไอ้สอนที่จะสร้างตัวเองนี่ท่านไม่ได้สอนนะ น่าจะให้วิธีปฏิบัติธรรมะว่าจะอย่างไรแล้วเราถึงจะตัวดีได้ อย่างไรแล้วลูกเราจะเป็นด็อกเตอร์
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง